พี่น้องน้องแพรวาใจเกินร้อยมาลาพ่อบอยแล้วมาลาพ่อบอยแล้วบ่ได้ลาลงดิลาไปเรียนหนังสืออยู่ปหกอยู่ปหกเปิดโรงเรียนวันที่สิบสามพฤษภาเนี่ยก็เลยมาลาพ่อบอยไปฮ่ำไปเฮียนพะนะว่าพ่อบอยก็ว่าพ่อบอยก็ว่าคันอยู่ใกล้ๆก็มาเล่นนำพ่อเด้อว่าซั่นว่ามื้อใดหมอลำมาใจเกินร้อยมาเล่นใกล้ๆก็มาเล่นนำพ่ออีกหกปีมาเป็นนางเอกให้พ่อเด้อว่าซั่นว่า <laughs> นัดกันไว้แล้วอีกหกปีมาเป็นนางเอกให้พ่อเด้อว่าซั่นว่าเป็นผู้ตาฮักตาเพียงตาแยงตาเบิ่งน้องเป้บ้านน่ะนะหวังแต่อยู่ปหกหนึ่งหัวซ้ำบักแข้งบักเขียนี่ก็ล่ำเป็นแล้วร้องเป็นแล้วหาเงินหาคำให้เจ้าของได้แล้วบ่แม่นหาให้แต่เจ้าของหาให้ครอบครัวพร้อมโอ้ยมาเก่งเถอะเนาะไอ้ล่ะคำเพชรแดงเดาเอ่ยเออเสียงดีบัดนี้เว้าก็ดีพี่น้องเป็นผู้ฉลาดเฉลียวได้การเว้าพร้อมเออแห่งได้เล่นคู่กันได้เว้าคู่กันกับพี่กาฟิวเนาะพระโอรสน้อยของอันบอยศิริชัยน่ะน้องกาฟิวน่ะแห่งหยอกกันดีเด้น่ะ <laughs> ถึงถึงเวทีกันร้องคู่กันอะไรทำไมดีเป็นตาฮักเป็นตาแพงพี่น้องเอ่ยเออยุบปหกพะนาวานั่นน่ะพ่อบอยก็ว่าคันไปแล้วอย่าถิ่มทางโซเชียลเด้อให้โพสต์คลิปให้อะไรทำไมอยู่เสมอเพิ่นสิได้ติดตามเฮาฮู้การเคลื่อนไหวเฮาพะนาวาน่ะเออก็แม่นอยู่ล่ะซุมื้อนี่ล่ะต้องอาศัยโลกโซเชียลดีคันเฮาบ่มีสื่อทางโซเชียลนี่โอ้ย เอฟ ซี ก็ จืดจางไปหายไปแม่นว่าเฮาบ่ได้ขึ้นเวทีเฮาก็ต้องนำเสนอเจ้าของทางโซเชียลพอบ่อยแล้วว่านั่นน่ะแห่งในคณะเราน่ะเราบอกให้ลูกน้องเราทั้งหลายลงคลิปดูๆถ่ายคลิปดูๆถ่ายนั่นถ่ายนี่เออสิได้เป็นการเอ่อจังไดล่ะนำเสนอเจ้าของให้บรรดาแม่ๆให้บรรดา เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งพะนะว่านั่นน่ะเออแล้วก็บอกน้องแพรวาคือกันพี่น้องเอ๋ยน้องแพรวาก็มาลาพ่อบอยตอนลาพ่อบอยนั่นก็อยู่ในสายกันกับแม่แม่แอนพร้อมพ่อบอยกำลังคุยกันกับวิดีโอคอลกับแม่แอนอยู่แล้วก็เลยได้ลาแม่แอนทางโทรศัพท์พร้อมพี่น้องเอ๋ยอือจากนั้นก็มาลาพ่อเหลิมมาลาแม่แนนว่าศิลปินผู้อาวุโสยุทธใจเกินร้อยนะพี่น้องเอ๋ยเออบัดนี้บรรดา เพื่อนพี่ๆทั้งหลายแล้วก็ไปล่าล่ะผู้ผู้เป็นผู้นิสัยดีอยู่ไปมาลาบายอยู่พี่น้องเอ๋ย <laughs> ไปมีคลิปตาฮักตาฮักเล่าเล่าร้องเพลงคู่กันกับน้องกาฟิวเบิ่งจักหน่อยเบิ่งจักหน่อย
หลายฝ่ายเขาสายยงยัง ยงยังไว้นายไว้ว่า ตอมเต้ามา มาลื่นทืนเท่าว่าบ่าวละสาวละเฒ่าละแก่ละลวนละลังละลำละแลละลนละลืนละลีละลาละไลละเลียงละลายละลาละลวนละลอมละลาละลาละยนละแยงละย้วยละยาดละยายละหยาดละยับละยาง
นี่ละคือความตาฮักของน้องแพรวาหมอลำใจเกินร้อย ลูกสาวลูกชายบอยส่วนใหญ่เป็นคนตาฮักพี่น้องเอ๋ยน้องแพรวาน้องกาฟิวแล้วก็พระเอกใจทั้งหลายอยู่ใจเกินร้อยส่วนใหญ่บ่มีดราม่าดราหมอยดอก <laughs> เขาเจ้าเน้นเน้นนำเสนอผลงานเขาเจ้าบ่เน้นนำเสนอดราม่าพี่น้องเอ๋ยเออสุดยอดอยู่หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยอีหล่าแพรวาไปเรียนหนังสือกาตั้งใจเรียนได้ออีหล่าเด้อเรียนจบแล้วก็มาเป็นนางเอกให้พ่อบอยคือพ่อบอยเพื่อนบ้านนั่นล่ะเออให้เป็นผู้นิสัยดีนะไปโรงเรียนอย่าโยกเก้าอี้อย่าหนีโรงเรียนอย่าเขียนชอล์กเล่น <laughs> จากเสียงอื่นคนเก่ามาเอาสู่ฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ